สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขายังแคร์เราอยู่ไหม เขาคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ยังแคร์คุณอยู่หรือเปล่า Three of Wands Eight of Wands Page of Cups Five of Swords Three of Cups Eight of Cups Four of Cups Eight of Swords Three of Swords อืม Nine of Pentacles ถามว่ายังแคร์คุณอยู่ไหม เขายังแคร์คุณอยู่ไหม ผู้อ่านคิดว่าลักษณะนะ เรียกว่า เอ่อ การกระทำ การกระทำ หรือพฤติกรรม หรือคำพูดอะไรต่างๆของคุณน่ะ มันยังมีผลกับความรู้สึกของเขาอยู่ มีผลต่อจิตใจของเขา มีผลต่อความรู้สึกของเขา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำที่มีการ take action หรือแม้แต่คำพูด หรือแม้แต่ความคิดทัศนคติอะไรของคุณเนี่ย มันก็ยังมีผลกับความคิดความรู้สึกของเขาอยู่ แต่ถามว่า เอ่อ การตอบรับ หรือสิ่งที่เขาแสดงออกหรือว่า ตอบรับ กับกับการกระทำหรือคำพูดของคุณอะมันเป็นยังไง เขาเลือกที่จะ เขาเลือกที่จะ เอ่อ ตัดบท ถ้าสมมติคุณกับเขาทะเลาะกันมีปัญหาอะไรกันน่ะ เขาจะเลือกที่ ที่จะตัดบทไปบางครั้งก็คือยอมแพ้ยอมแพ้แบบคือไม่อยากทะเลาะด้วยอะไรอย่างเงี้ยยอมให้คุณชนะไปเฉยๆเพราะ เพราะขี้เกียจทะเลาะไม่อยากทะเลาะ เบื่อรำคาญ ต้องใช้คำว่าเบื่อรำคาญแต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโกรธนะอย่าเพิ่งโกรธเขาหรืออย่าเพิ่งโกรธผู้อ่านด้วย คือเข้าใจมาบางคนน่ะ เขาอาจจะไม่ได้เบื่อคุณไม่ได้รำคาญคุณนะแต่เขาเบื่อการทะเลาะ เบื่อ เบื่อการที่จะต้องมาแบบเถียง แล้วก็ มันจะนำพาไปสู่การอารมณ์ที่มันรุนแรงขึ้นน่ะ เขาก็ไม่อยากจะอยู่จุดนั้นมัน ยิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งหงุดหงิดยิ่งทะเลาะกันก็ยิ่งหัวเสีย อืม ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาเบื่อเบื่ออะไรแบบนี้มากกว่าไม่ได้หมายความว่าเขาเบื่อคุณ แต่เบื่อการทะเลาะเบาะแว้งเบื่อที่จะเถียงเบื่อที่จะตอบโต้ เพราะเขาอยากรักษาความรู้สึกดีๆรักษาความสัมพันธ์ต่อให้คุณกับเขามันจะมีอะไรที่ขัดขัดใจกันหรือว่ามีอะไรทะเลาะกันน่ะแต่เรื่องดีๆมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วอะเนาะทุกคู่ทุกคน เขาก็เลยรู้สึกว่า เออยิ่งทะเลาะอะความรู้สึกดีๆมันก็จะยิ่งลดน้อยถอยลง ก็เลยไม่อยากทะเลาะ อืมเขาเลือกที่จะแบบเดินหนี เลือกที่จะยอมแพ้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเลือกที่จะแบบทำหูทวนลมทำแบบไม่ฟังไม่ใส่ใจอะไรอย่างนี้มากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รู้สึกอะไรนะ เขารู้สึกนะ บางครั้งเขาก็เก็บมาคิด ผู้อ่านว่าเขาเขาเก็บมาคิดเยอะเลยแหละ โดยเฉพาะเรื่องของคำพูดของคุณน่ะเพราะฉะนั้นน่ะ บางครั้งคำพูดมันก็ต้องกลั่นกรองหน่อยเนาะระมัดระวังคำพูดนิดนึงเพราะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ตอบโต้อะไรหรือไม่ได้พูดอะไรไม่ได้แสดงความรู้สึกอะไรออกมาตรงๆณตอนนั้นจุดนั้นน่ะแต่เหมือนเขาเก็บเอาไปคิดนะคะเก็บเอาไปคิดแล้วก็รู้สึก เจ็บปวดรู้สึกเสียใจอยู่ข้างใน อืมแต่ถ้าคุณตั้งใจให้เขาเจ็บปวดอยู่แล้วตั้งใจให้เขารู้สึก เอ่อทุกข์ทรมานกับคำพูดของคุณคืออยากจะเสียดสีอยากจะแบบว่า จิกกัดให้มันสะสมกับสิ่งที่เขาทำผิดอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำผิดกับคุณมากคุณโกรธเขามากคุณอยากให้เขาเจ็บคุณอยากให้เขาปวด ก็โอเคก็ทำไปแต่จะบอกว่า พอวันหนึ่งคุณหายโกรธเขาแล้ว ความรู้สึกอะไรของคุณเนี่ยมัน มันกลับมาดีเหมือนเดิมแล้วแต่เขา คำพูดที่คุณพูดกับเขาไปมันยังอยู่นะ มันยังอยู่ในหัวเขานะเพราะฉะนั้นก็ ระวังดีๆคิดดีๆนะคะ ถ้าอารมณ์ชั่ววูบมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบอะให้ระวังมากๆแต่ถ้าคุณโกรธคุณเกลียดเขาแบบไม่อยากได้เขาคืนอะไรอย่างเงี้ย จะเลิกก็เลิกไปเลยจะโกรธกันเกลียดกันก็ตามใจอะไรอย่างเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรก็พูดได้ เพราะว่าคนคนนี้ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยตอบโต้หรือแสดงอาการอะไรออกมา ไม่ไม่ค่อยแบบว่า เออ ไม่ค่อยแบบว่าง้องอนอะไรแบบเนี้ยแต่เขาเลือกที่จะ เลือกที่จะเงียบเลือกที่จะหันหน้าหนี เลือกที่จะ เดินหนีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนถอยไปตั้งหลักรอแบบอารมณ์ดีแล้วค่อยมาคุยกันอะไรอย่างนี้ดีกว่า หรือว่าพอมันผ่านไปคุณอารมณ์ดี ก็เปลี่ยนเรื่องไปเลยอะเปลี่ยนเรื่องแบบ อืมชวนไปกินข้าวชวนไปเที่ยวชวนไปสังสรรค์คือทำอะไรที่แบบว่าเข้าโหมดเข้าสู่โหมดอารมณ์ดีอย่างนี้เลยอะ เออแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้มาง้องอนอะไรมากก็มีบางครั้งมีบางครั้งที่ อาจจะมีง้อบ้างแต่ถ้าบ่อยนักผู้อ่านมองว่าเขาไม่ได้ง้อบ่อยๆอ่ะ ไม่ได้แบบว่ามีของขวัญมาให้หรือว่า มีดอกไม้มาขอโทษหรือมีคำพูดสวยๆหวานๆหรูๆอะไรอย่างเงี้ย นานๆจะมีทีนานๆจะมีสักครั้ง แต่ส่วนใหญ่คนคนนี้จะเลือกวิธีที่แบบ เออเหมือนลืมลืมเรื่องราวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าเคยทะเลาะกันหรือเปลี่ยนเรื่องไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รอให้ให้สถานการณ์มันสงบลงก่อนรอให้อะไรมัน มันดีขึ้นก่อนรอให้คุณใจเย็นก่อนให้คุณหายโกรธก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะชวนคุณไปเที่ยวชวนคุณไปกินข้าว ไปดูหนังหรือว่าทำอะไรที่แบบมันมันผ่อนคลายมันสบายใจอะค่ะ ประมาณนั้นมากกว่า ทีนี้ถ้าตามหัวข้อถามว่าเขายังแคร์คุณอยู่ไหมเขาก็แคร์เขาก็แคร์ความรู้สึกคุณนั่นแหละถ้าเขาไม่แคร์เขาไม่เก็บคำพูดของคุณมาคิดมากไม่เก็บการกระทำของคุณมาใส่ใจนะคะเพราะว่าการกระทำหรือคำพูดของคุณเนี่ยคุณเห็นไหมว่า มันทำให้เขาอะ เจ็บปวดนะเหมือนถูกฉีกหัวใจ แล้วก็แบบเนี่ย มันเหมือนคนที่ หายใจไม่ออกมันยึดติดอ่ะมันมันแบบว่า มันไม่ลืมง่ายๆ ว่างั้นเถอะ ถ้าคุณไม่ใช่คนสำคัญของเขา ไม่ใช่คนที่เขามีความรู้สึก อะไรมากๆด้วยเนี่ย เขาคงไม่เก็บความความคิดหรือคำพูดของคุณมาใส่ใจขนาดนี้ เขาก็คงจะปล่อยผ่านไปอ่ะ อืม แต่บางทีอ่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ้ยเหมือนเขาไม่แคร์คุณเลย เขาไม่ใส่ใจความรู้สึกคุณเลย ทำไมเขาไม่ค่อยง้อคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของนิสัยใจคอของแต่ละคน หรือความเคยชินของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ซึ่งคนคนเนี้ยผู้อ่านมองว่าเขาเป็นคนประเภทที่แบบไม่ชอบเผชิญหน้ากับเรื่องปวดหัว ไม่ชอบเผชิญหน้ากับเรื่องอะไรที่มันวุ่นวาย ไม่ชอบทะเลาะ ไม่ชอบเถียงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะหลบเลือกที่จะหนี ถอยไปตั้งหลักอะไรอย่างงี้มากกว่า อืม นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ